สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีเมษและลัคนาเมษ สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตาม เป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขั้นตอนการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า จะมีค่าครู สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ โอเคนะครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ ดาวพฤหัสบดีโคจรย้ายราศีนะครับ จากราศีมีนภพวินาศได้ตำแหน่งเกษตร เข้าสู่ราศีตนุตัวตนนะครับ ได้ตำแหน่งราชาโชค ซึ่งจะส่งผลอย่างไรกับคนราศีเมษและลัคนาเมษเราไปติดตามรับฟังกันเลยครับ ขอประกาศโปรโมชั่นนะครับ ของเดือนมีนาคมนะครับ ก็คือวันที่เก้า วันนี้วันที่แปดนะครับ ที่ผมอัดคลิป ดังนั้นวันที่เก้าคือเริ่มต้น ตอนที่ลงคลิปนั่นเองนะครับ หมายถึงคุณได้ดูคลิปนี้คือวันแรกนั่นแหละครับ ก็คือแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ จะได้ราคาพิเศษนั่นเองนะครับ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดมาเลยนะครับ เพราะว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรแบบวันแรกอ่านะครับ สิ้นสุดนะครับในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะครับ เก้าถึงยี่สิบ มีนาคมนะ โอเค เอ่อ ผมลดค่าครูให้เนื่องจากว่าผมต้องการเงินก้อนหนึ่งไปซื้ออะไรบางอย่างนะครับ ซึ่งตัวผมเองก็ได้เงินก้อนนั้น ส่วนตัวคุณก็ได้ราคาพิเศษในการลดค่าครูเนาะ ประมาณนี้ครับ โอเค เรามาดูกันต่อเลยนะครับ ลัคนาเมษอยู่ที่ตรงนี้นะครับ จุดกำเนิดนะครับ ทั้งราศีลัคนานะ อยู่ที่ทิศเหนือ อ่า นะครับ บอกไว้เลยว่าราศีเมษนะโชคดีนะครับ อ่า ไม่ ไม่ได้รับกระทบผลเสียมากเท่าไหร่ มันจะมีจุดหนึ่งที่เสีย นอกนั้นคือดีหมดนะครับ โอเค เรามาดูกันเลย ดาวพฤหัสบดีขณะนี้โคจรในเรือนวินาศใช่ไหมครับ ก็คือพูดง่ายๆว่า คนคนราศีเมษนะมีเพศมีมีภัยนะครับ เพราะอะไรครับ สุภะ สุภะแปลว่าผู้ใหญ่ แปลว่าความเจริญ ไปอยู่ในเรือนวินาศก็แปลว่ามันหมดสิ้นไป มันหายไป หรือบางทีผู้ใหญ่ก็ทำลายเรา ทั้งที่เราต้องการผู้ใหญ่มา support แต่เรากลับโดนผู้ใหญ่นั้นเล่นงานเองนะครับ ประมาณนี้ เจอมาแล้วประมาณหนึ่งปีนะครับ เป็นยังไงบ้าง ก็คอมเมนต์ข้างใต้กันนะว่าใครเจออะไรกันมาบ้างเนาะ อะไรประมาณนี้ ดีก็ได้นะครับ ร้ายก็ได้โพสต์มาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านนะครับ ทุกข้อความนะ ผมอ่านทุกข้อความทุกราศีอยู่แล้วนะครับ โอเค ทีนี้ ภพวินาศนะครับ ก็ กำลังจะหมดไปแล้ว ณ ปัจจุบันนี้ยังอยู่ในเรือนวินาศนะครับ อีกประมาณหนึ่งเดือน กับหนึ่งสัปดาห์โดยประมาณนะ อ่า นะครับ ก็คือเดือน มีนาคมบวกกับเมษายนนิดๆเนี่ยนะครับ อืม โอเค อ่า จำดีๆนะครับ ดาวพฤหัสบดีจะย้ายราศีวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ย้ำอีกครั้ง สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถามว่า เอ่อ ผมเน้นย้ำเพราะว่าให้คุณฟังชัดๆว่า วันที่สิบเก้าเพราะอะไรเพราะว่าผมไม่เคยบอกมาก่อนใช่ไหมครับเพราะว่าผมบอกว่าเออหลังสงกรานต์หลังสงกรานต์อย่างเงี้ยครับแต่ตามจริงแล้วมันต้องหลังสิบเก้าเมษายนนะครับอ่าทีนี้ไม่มีเขียนอะไรไว้เลยเนาะก็ดังนั้นก็เลยจะให้ฟังกันดีๆเนาะโอเคประมาณนี้ทีนี้พอเดินเข้าสิบเก้าเมษายนดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งราชาโชคราชาโชคเนี่ยถือว่าดีนะครับเป็นเขาบอกว่าราชาโชคเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลยครับเอ่อบางคนก็บอกว่าอาจจะเป็นเกษตรใช่ไหมครับแต่บางคนบอกว่าไม่ราชาโชคดีกว่าเกษตรนะครับมันก็แล้วแต่คนอ่ะเพราะว่าราชาโชคหมายถึงเราได้ง่ายในจุดนั้นเลยอ่ะอ่าหมายความว่าอย่างเช่นเป็นนายแพทย์อย่างเงี้ยใครก็นิยมใช่ไหมใครก็ต้องการเอ่อจบมาแล้วเงินเดือนสูงน่ะอย่างเงี้ยน่ะเขาเรียกว่าจบมาก็หมายถึงว่าเอ่อพอจบมาปุ๊บคุณได้คำว่าราชาโชคไปเลยติดตัวไปเลยครับแต่ว่าถ้าเบื่อใครใครได้เกษตรเนี่ยต้องใช้เวลาหลังเกษียณอย่างเช่นคำว่าเกษตรหมายถึงความมั่นคงของตัวตนนะครับบางคนไม่มีเกษตรนะครับแต่ผมเนี่ยได้เกษตรตัวเดียวเนาะคือไม่ควรมีมากนะเกษตรอุดประนิดเนี่ยนะครับควรจะมีอย่างละหนึ่งเท่านั้นซึ่งผมก็ได้อย่างละหนึ่งผมไม่มีราชาโชคแต่ผมมีเทวีโชคนอกนั้นผมกวาดเรียบทุกเอ่อทุกตำแหน่งนะครับทั้งอุดทั้งเกษตรทั้งเอ่อเทวีโชคทั้งราชาโชคไปอยู่ในนวางสองตัวเนี่ยนะครับราชาโชคได้สองตัวเลยอืมโอเคทีนี้ อืม ไม่ใช่สิสามตัวเลยในระหว่างผมได้ราชาโชคสามตัวโอเคทีนี้ เวลาเข้านวางนะครับก็ควรจะมีหนึ่งผมก็มีหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ดันอยู่ในภพเสียนะครับแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยมันก็ฟื้นฟูไอ้ ภพเสียนั่นแหละเนาะประมาณนี้นะครับ เอ่อทีนี้นะครับดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งนี้จะอยู่เป็นประมาณเอ่อสิบเก้าเมษายนจนถึงเมษายนปีหกเจ็ดนะครับบอกไม่ได้ว่าเมื่อไหร่เพราะยังไม่ถึงเวลาเขาเรียกว่ายังไม่ถึงใกล้เวลาเนาะเพราะว่าผมเนี่ยรู้ถึงแค่เดือน เมษานี้แหละครับคือไม่ได้รู้มากไปกว่าคุณเลยนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า เราไม่จำมากถ้าจำมากมันจะปนกันนะเข้าใจไหมครับนักพยากรณ์จะงงนะครับก็เลยว่าเออโอเคไม่ไม่จำข้างหน้าเนาะเอาแค่แบบหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนก็พอแล้วนะครับประมาณนี้ทีนี้นะครับ ด้วยดาวพฤหัสบดีอยู่ตำแหน่งนี้มันจะเจอดาวราหูก่อนนะครับแต่จะเจอกันชั่วคราวแต่คำว่าชั่วคราวคือครึ่งปีนะครับก็คือหกเดือนเลยนะหกเดือนคือครึ่งปีเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ตั้งแต่วันที่สิบเก้าเมษายนนะครับนับไปจนถึงสิบเจ็ดตุลาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้แหละดาวราหูถึงจะย้ายในเรือนวินาศนะครับค่อยว่ากันนะจะไม่พยากรณ์ใดๆเนาะเอาแค่ว่านี้ก่อนว่าดาวพฤหัสบดีเจอกับดาวราหูช่วงแรกนะครับตั้งแต่สิบเก้าเมษายนถึงสิบเจ็ดตุลาคมเนี่ยจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คือมันดีครึ่งเสียครึ่งเอาพูดง่ายมันเป็นทุกขลาภ พฤหัสกับราหูเป็นคู่พระคู่โจรนะครับหมายความว่าเจอเรื่องก่อนแล้วจะดีทีหลังจงจำไว้ว่าต้องเจอเรื่องก่อนเพราะมันเป็นคู่ขัดแย้งนะครับดาวพฤหัสบดีเป็นเทพดาวราหูเป็นมารนะครับดังนั้นเนี่ยคู่เทพคู่มารมันก็เลยทำให้มันเข้าพวกกันไม่ได้คนละสปีชีส์เข้าใจไหมครับต่างความคิดต่าง จริยธรรมต่างๆไม่เหมือนกันเลยสักอย่าง ก็เหมือนคล้ายๆกับพระหัสกับดาวเสาร์นี่แหละครับก็คือคู่พระคู่โจรอีกอย่างหนึ่งก็คือ พระกับโจรอันนี้คือพระกับโจรเลยแต่ถ้าเป็นดาวราหูหมายถึงคู่เทพคู่มารนะครับประมาณนี้ มันหมายความว่า จะมีการขัดแย้งกันในตัวตนคือหมายถึงว่าคุณอาจจะคิดผิดทำผิดหรือบางอย่างคุณอยาก เอาพูดง่ายๆนะครับไอ้ไม่ได้ด่าเนาะแต่ว่าพูดตามตามจำนวนลาภะเนี่ยเจ้าเรือนลาภะมันหมายถึงความโลภนะครับพอลาภะไปกุมตัวได้ตำแหน่งเทวีโชคนะครับได้ทั้งราชาโชคและเทวีโยเทวีโชคกุมกันเลยครับดังนั้นคนราศีเมษจึง โชคดีหน่อยแต่มันก็มาจากความโลภของเราด้วย โลภมากลาภหายแต่ถ้าโลภแบบใช้หลักการ โลภแบบมีคุณธรรมใช่ไหมดาวพฤหัสบดีหมายถึงมีคุณธรรมดังนั้นเนี่ยมันจะได้แบบครึ่งครึ่งกลางๆข้อดีคือครึ่งครึ่งกลางๆหมายความว่าดาวราหูคือความโลภโลภแล้วดาวพฤหัสบดีหมายถึง มีจริยธรรมก็หมายถึงว่าโลภแบบมีจริยธรรมก็ถือว่ายังได้เข้าใจไหมครับหมายถึงว่า พ่อค้าแม่ขายอยากรวยอย่างเงี้ยก็คือ ขายของแล้วแบบอาจจะมีแบบกลยุทธ์นิดหน่อยนะครับอย่างเช่นลดแลกแจกแถมให้คนซื้อเยอะอย่างเงี้ยเหมือนผมเนี่ยเมื่อกี้พูด เขาได้อะไร การดูดวงส่วนตัวนะครับก็คือใช้โปรโมชั่นนี้แหละนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องก็ทำให้เราอะประสบความสำเร็จเนี่ยก็คือดาวราหูเหมือนกันนะบอกเลยว่าดาวพฤหัสบดีกับดาวราหูผมเนี่ยกำลังเป็นตอนนี้เลยก็คือให้ทุกคนไปดูดวงส่วนตัวแล้วก็ผมต้องการเงินก้อนนะครับแต่ผมไม่ได้โลภแต่ผมต้องการเงินก้อนก้อนหนึ่งที่ไม่เบียดบังในรายได้ปกตินะครับก็เลย จัดโปรโมชั่นขึ้นมานะแต่คุณก็ได้ประโยชน์นะอืม โอเคนะครับทีนี้ ยังไม่หมดเวลา ดาวอาทิตย์กับดาวพุธเนี่ยไม่ต้องตกใจมันเป็นแค่เดือนเมษายนเดือนเดียวนะครับอันนี้คือชาร์ตของเดือนเมษายนนะครับผมขี้เกียจทำคลิปนะครับขอ อ่าไม่ใช่ขอขออภัยนะที่นี้คือผมขี้เกียจทำกราฟิกนะครับแต่แต่ขนาดนั้นก็ยังทำกราฟิกใหม่หมดเลยอ่านะครับ ดัดแปลงจากอันเก่านะครับแต่ว่าข้างในเนี่ยเป็นอันเก่านะครับที่ที่ผมทำมาแล้วแต่ว่า เอ่อนอกนั้นคือทำเพิ่มเนาะโอเคก็คืออย่างนี้ครับ ดาว พุธดาว ดาวรายเดือนแล้วกันเอาพูดง่ายดาวรายเดือนเนี่ยอย่าไปสังอย่าไปสนใจมันมากแต่มันก็มีผลนะครับแต่มีผลแค่เดือนเมษายนไงอ่านะครับอาจจะมีรอยต่อในเดือนพฤษภาก็ได้ก็ต้องดูก่อนอ่าดาวอาทิตย์ใช่นะครับดาวอาทิตย์เนี่ยจะอยู่ในครึ่งเดือนพฤษภานะครับดังนั้นเนี่ยจะยังอยู่ในตรงจุดนี้ที่เรามาดูกันว่าอ่า ลืมบอกไปว่าเดี๋ยวจะมีการพยากรณ์เดือนเมษายนอย่าเดี๋ยวค่อยไปฟังในตอนนั้นยังไม่พูดตอนนี้แล้วกันเนาะโอเคทีนี้มันจะมีอิทธิพลหนึ่งนะครับที่ที่คุณจะต้องระวังก็คือดาวเสาร์ ดาวเสาร์ขึ้นจากเรือนกัมมะเข้าสู่เรือนลาภนะครับลาภะแล้ว ต่อจากนี้ไปสองปีครึ่งนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะถอยหลังไหมนะครับแต่คิดว่าน่าจะนะเพราะเขาเสิร์ชเข้าไปแปลว่ามันจะต้องถอยหลังแน่นอนนะครับดาวเสาร์เนี่ยอยู่ในเรือนลาภเนี่ย เดี๋ยวแค่ว่ากันเนาะแต่หมายถึงว่า เราเคยพูดไปแล้วเนาะดาวเสาร์เข้าเรือนลาภเนี่ยก็หมายถึงว่าบางทีอ่ะลาภผลนั้นเนี่ยยาก ยากกว่าจะได้แต่ได้แล้วมันมันลาภโตอ่ะก็ลาภใหญ่เลยอ่ะประมาณนี้ครับอืมแต่ดาวเสาร์เข้าเรือนลาภปุ๊บมันจะถูกควบคุมด้วยดาวพฤหัสบดี อ่าขออภัยครับดาวพฤหัสบดีโดนควบคุมด้วยดาวเสาร์อ่านะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าคู่พระคู่โจรอีกแล้วนะครับดังนั้นดาวพฤหัสบดีโดนลุมนะครับดาวเสาร์ส่งเกณฑ์ นะครับด้วยตำแหน่งโยกนะครับ ไปถึงดาวพฤหัสดาวราหูก็กุมพฤหัสอีกก็คือพูดง่ายๆว่ากุมกันเลยนะครับกลายเป็นว่าดาวพฤหัสบดีโดน เทอ่าโดนโจรและมารเนี่ยนะครับเข้ามาลุมนะครับแต่ไม่เป็นไร พระคือผู้ทรงศีลนะครับก็คือพูดง่ายๆว่ามารทำอะไรไม่ได้หรอกก็เหมือนกับผีอะครับที่ที่เวลาเจอสร้อยพระก็จะกลัวใช่ไหมครับส่วนดาวเสาร์ก็หมายถึงโจรโจรก็ไม่กล้าฆ่าพระหรอกบอกเลยไม่กล้าฆ่าพระกลัวบาปกรรมเพราะแค่ตัวเองไปขโมยของชาวบ้านเนี่ยก็บาปกรรมจะแย่แล้วเข้าใจไหมครับอ่าพระก็จะกล่อมให้สองดาวเนี้ยกลับใจ สุดท้ายกลับใจก็คือดีขึ้นดังนั้นหมายถึงต้นลายไปดีครับ จำไว้เลยว่าไอ้ดาวเสาร์กับดาวราหูเจอกับดาวพฤหัสบดีเมื่อไหร่จะต้องเจอขัดแย้งกันก่อนเหมือนกับ การ ที่เกิดการประท้วงชุมนุมกันอยู่เนี่ยนะครับก็ไม่ได้เอ่ยถึงนะแต่หมายความว่าเนี่ยมันคือการขัดแย้งกันด้วยการที่ดาวเสาร์เนี่ยขึ้นไปแล้วใช่ไหมครับกำลังไปถึงดาวราหูนะครับเดี๋ยวดาวพฤหัสบดีกำลังจะย้ายแล้ว มันน่าแปลกตรงนึงนะวิชาโหราศาสตร์ไทยเนี่ย มันจะมีแสงเข้าไปก่อนดังนั้นเนี่ยเรื่องจะเกิดก่อน ดวงดาวที่จะปรากฏส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่แต่ไม่ใช่ทุกไม่ใช่ทุกกรณีกรณีบางอย่างก็ต้องเข้าไปก่อนแล้วถึงจะเกิดเรื่องเพราะว่า ด้วยแสงของดวงดาวอ่ะมันเขาเรียกเขาเรียกว่าไงเนี่ยสมมตินะ อ่าอย่างเช่นเนี่ยนะครับวงกลมเนี้ยจะมีแสงเนี่ยรอบตัวเองเนี่ยดวงดาวนะดวงดาวมีแสงเนี่ยรอบตัวเองดังนั้นเนี่ยพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขตราศีอยู่นี่พอเขตราศีอยู่นี่มันยังไม่เข้าก็จริงแต่แสงมันเข้าไปแล้วครับเห็นหรือยังเรื่องก็เกิดแล้วครับมันเป็นประมาณนี้นะอืมนั่นแหละก็นี่ไงมีเหตุเนี่ย ขัดแย้งกันเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดอีกแล้วนะครับแต่จะสิ้นสุดนะครับปลายปีนู่นนะอ่าดังนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็จะเป็นหัวเลี้ยวหัวต่ออีกแล้วนะครับเรื่องของการขัดแย้งกันแต่รัฐธรรมนูญเข้าเรือนตัวตนแล้วยังไงก็ต้องมีการเลือกตั้งนะครับแต่อาจจะเป็นปลายปีไม่ใช่ช่วงนี้นะครับเมษายนเนี่ยจะเริ่มมีอะไรดีๆขึ้นนะครับแต่ยังไม่สุดนะจนกว่าดาวราหูจะออกมาเป็นเรือนวินาศนะครับเพราะว่าตามจริงดาวราหูอยู่กลุ่มตรงนี้บางทีก็ดีบางคนก็บอกว่ามันดีนะเพราะมันได้ตำแหน่งเทวีโชคไงอ่านะครับ ประมาณนี้เนาะยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่าไปในเดือนเมษายนพยากรณ์นะเดือนเมษายนนะครับเดี๋ยวจะเป็นต่อจากคลิปนี้ลงสิบสองราศีก่อนเนาะสามารถติดตามกันไปก่อนได้ในคลิปหน้ากดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ